เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำสต๊อกผักเอาไว้ปรุงอาหารให้น้องดีน่านะคะ ฮัลโหล มาช่วยแบบนี้เหรอคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีคุณแม่ๆนะคะ วันนี้แม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ จะชวนคุณแม่ๆมาทำน้ำสต๊อกนะคะ หรือว่าน้ำซุปผัก เอาไว้ปรุงอาหารให้กับลูกน้อยของเรานะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้พวกเราด้วยนะคะ มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะ ที่นี่ตามก็มีแครอทนะคะ มีหัวไชเท้านะคะ มีหัวหอมนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ที่นี่เขามีแบบแบ่งขายเป็น เขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงค่ะ ฮัลโหล มาช่วยแบบนี้เหรอคะ ฮะ สวัสดีค่ะ น้องดีน่าเราหม่ามีเหรอคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ วันนี้ทั้งหิมะทั้งฝนตก โอ้โห เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ
Hello.
ตามหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้มกันนะคะ แล้วก็ต้มประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ให้กับให้น้ำ เอ่อ ให้น้ำเขาหวานนะคะ ให้วิตามินและธาตุทุกอย่างออกมาจากผักนะคะ เราก็ตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใส่ผักเข้าไปแล้วพอเขาเดือดเราค่อยหรี่ไปที่ไฟอ่อนนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลดไฟลงนิดนึงนะคะ ไฟอ่อนๆเอานะคะ คุณแม่มีผักแบบไหนก็ใส่ผักอันนั้นไปนะคะ ใครจะใส่กะหล่ำปีก็ได้นะคะ ใส่แอปเปิลก็ได้นะคะ แต่วันนี้ตามก็ใส่ผักประมาณนี้นะคะ ข้อดีของการทำน้ำสต๊อกไว้ปรุงอาหารนะคะ ก็คือเราไม่ต้องเอ่อไม่ต้องใส่ซอสที่แบบว่ามันมีสารปนเปื้อนให้ให้ลูกเรานะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำหลายหลายรอบเนาะ เพราะว่าทำทีเดียวแล้วก็เราสามารถที่จะแช่ช่องฟิตนะคะ เก็บเอาไว้เป็นเดือนๆเลยค่ะ เหมือนเนี่ยนะคะ ตามก็ซื้ออันนี้มานะ จากบอยนะ อันละหนึ่งปอนด์เก้าสิบเก้าค่ะ เอามาไว้ใส่ใส่อาหารแช่แข็งก็ได้ หรือว่าใส่ตามจะใส่น้ำสต๊อกนะคะ เพราะว่าปกติอาหารตามก็ทำทำเรามีเวลานะ เราก็ทำทุกวัน เอ่อ ให้น้องดีน่าก็จะได้กินอาหารที่แบบปรุงเสร็จใหม่ๆเลย เกือบทุกวันค่ะ บางวันก็ เอ่อ ทุกสองวันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มองกล้องเหรอคะ มองกล้องเหรอคะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเกือบชั่วโมงแล้วเราไปดูน้ำสต๊อกกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ น้องดีน่ากินเสื้อตัวเองเหรอคะ ไม่เอาหรอกไม่กิน ดีนะ สวัสดีค่ะก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำสต๊อกผักเอาไว้ปรุงอาหารให้น้องดีน่านะคะ อันนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะ คุณแม่เราก็มาทำต้มซุปนะคะ ทำต้มซุปไว้ทานมื้อต่อไปได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามจะเอาแช่แข็งนะคะ แล้วเก็บเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ว้า
Organisation's Office on Drugs and Crime says girls are mainly subject to sexual exploitation and boys to forced labour.
ว snowing and raining ดีนะ ฝนตกแล้ว ก็ snow ด้วยนะคะ
The study also warned that the COVID nineteen pandemic was likely to worsen the overall trend.
Hey.
Strict measures will be brought in to protect people who bet through online slot games.
Hey. Snowing, Dina. Raining and snowing, yeah.
The Gambling Commission would limit spin speeds and ban features that quicken play or celebrate losses as wins.
Hey. <laughs>
They say slot games have the highest average losses per player of online gambling.
Mm.
The new measures will be brought in by October the